ตอนแห่เกี้ยวออกออกจากศาลนะครับ สี
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ภาพรวมของการจัดงานและการสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยแก่สื่อมวลชน
ท่านนายกเทศมนตรี ท่านประธานศาลเจ้าแม่โตโมะนะครับ ผู้แทนหน่วยกำลังทหารนะครับ ของจังหวัดนราธิวาสนะครับนั่นก็คือ ความเป็นนั่นคือนราธิวาสปัตตานียะลานะครับให้ใจนะครับออสเตรเลียนะครับหลายพื้นที่หลายหลายลีลานะครับ